อาจารย์เบียร์ครับ
เออเอามาเหรอ
เขาโถมาส่งครับ
มา เออสาธุขอบคุณมากๆเลยจ้า
ครับ
อนุโมทนาเป็นทางปลอดภัยจ้าสาธุ
ครับ ครับ เจริญพร
เฮ้ยทำไมเจริญพรล่ะไหนนั่งคุยกันหน่อยสิ มึงไปทำอะไรมาทำไมเจริญพงเจริญพรมึงเป็นคนพุทธหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เลยเหรอว่าเขาต้องใช้คำศัพท์คำว่าอะไรกันเนี่ยฮะ
พอดีผมบวชตั้งแต่เด็กนะครับ
เออ
ก็เพิ่งจะสึกมาไม่นานเนี่ย
ต่อแล้วทำไมสึกล่ะสึกมันทำหอกอะไรล่ะทีเนี้ย
ก็โดนจับสึกนะครับ
ทำไมเขาจับมึงสึกล่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์ครับ
ไปทำอะไรมาทำไมขับมอเตอร์ไซค์
โจรมาขโมยของในวัดครับแล้วโจรก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีผมไม่รู้จะทำไงก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามไปครับ
อืม แหมมึงนี่ใส่สบงและทรงพลังเลยนะจะจับเองไม่คิดจะแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจหาเหวอะไรเลยลุยเองทำวินัยไม่สนใจหอกหาอะไรแล้วแค่นี้สึกเลยบวชมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
แล้วได้ศึกษาพระธรรมพระวินัยอะไรบ้างหรือเปล่า
ศึกษาครับ
ศึกษาพระวินัยมันไม่เข้าหัวกระบาลมึงเลยหรือไงว่ามันไม่ต้องสึกมันแค่เป็นโลกวัชชาโลกเขาติเตียนเฉยๆอีกอย่างถ้ามึงขับเนี่ยมันมีเหตุจำเป็นในการที่จะเอาของเนี่ยกลับคืนมาหาวัดเนี่ยใครก็จับมึงสึกไม่ได้แล้วมึงไปสึกตามเขามึงไม่เสียดายพระเหลืองตัวเองเหรอ
ก็ยังมีขายอยู่ครับผมก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ครับ
ขายอะไรวะ
ผ้าเหลืองนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวกูกระโถนตีปากเขาให้มึงนี่มันสันดานกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ